สวัสดีครับ ผมชื่อพันตำรวจโทพัฒนะสุกลสุด เป็นพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีพิเศษครับ ในยุคปัจจุบันนะครับที่มีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องการติดต่อสื่อสาร แล้วก็เรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้การใช้งานทางอินเทอร์เน็ตมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาทุกกลุ่มก็สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ โดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มที่เป็นเด็กเยาวชน แล้วก็กลุ่มที่เป็นวัยรุ่น จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการพนันทางออนไลน์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยการพนันนี้นะครับจัดว่าเป็นอบายมุขอย่างหนึ่งเลย แล้วก็ยังเป็นเรื่องของการก่ออาชญากรรมด้วย ทั้งผู้ที่ร่วมกันกระทำความผิดนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับ โดยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในเรื่องของการพนันออนไลน์ มากกว่านี้ก็คือยังสามารถต่อเนื่องไปอาชญากรรมในด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับ เช่น อาชญากรรมข้ามชาตินะครับ เป็นแหล่งเงินทุนของผู้ก่อการร้าย รวมทั้งกลุ่มผู้มีอิทธิพล แล้วก็ปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในประเทศนะครับ รวมทั้งเรื่องของการผิดกฎหมายฟอกเงิน ซึ่งอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของ มีโทษทางอาญาแล้วก็เกี่ยวข้องกับการยึดทรัพย์ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่มีอันตราย ที่สำคัญก็คือสร้างความเสียหายอย่างมากด้วย และอาจกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้ การพนันนะครับไม่ได้ทำให้ใครร่ำรวยได้เลย สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สายด่วนหรือช่องทางต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะปรากฏขึ้นไว้ที่ด้านหลังนี้นะครับ สวัสดีครับ